พรรคไทยพร้อมเปิดตัวนโยบายแก้ไขปัญหา Call Center ซึ่งถือเป็นภัยคุกคามประชาชนในยุคสมัยนี้ที่น่ากังวลอย่างยิ่งนะคะ โดยมุ่งเน้นไปที่การแก้ไขปัญหาด้วยการให้ความรู้กับประชาชนและองค์กร วิธีการจะเป็นอย่างไรเราไปติดตามรับฟังพร้อมกันค่ะ
ทุกวันนี้พี่น้องครับ ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนแห่งใดในโลกนี้ โดยเฉพาะอยู่ในประเทศไทยเนี่ยนะครับ จะเจอสิ่งที่เรากวนใจ ไม่ว่าจะใกล้จะนอนตื่นขึ้นมา เพราะอะไรครับ เพราะเรามี เรื่องของดิจิทัลเกิดขึ้น เพราะทุกวันนี้เราเป็นยุคดิจิทัล แต่สิ่งหนึ่งที่เราบอกว่าทำไมเราไม่ชอบอ่ะ เพราะมัน กวนใจมามาหลอกเรานะฮะ หลอกทางด้านไหนครับ หลอกทางด้านแอปพลิเคชัน หลอกทางด้าน Line หลอก Facebook นะฮะ อีเมล นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย เขาเรียกว่าโจรทางระบบยุคดิจิทัลนะฮะ โจรดิจิทัล เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าพรรคไทยพร้อมเนี่ยเข้ามาบริหารประเทศเนี่ยนะครับพรรคไทยพร้อมเรามีนโยบายบอกว่าเราจะแก้ปัญหาตรงนี้ทันที ถามว่าคุณจะแก้ปัญหาบล็อกพวกแฮกเกอร์ได้ไหม ไม่มีทางฮะเราบล็อกแฮกเกอร์ไม่ได้อยู่แล้ว เพราะอะไรครับ เพราะไม่รู้ว่าเขาอยู่ที่ไหนในโลกนี้ เขาสามารถหลอกได้คนทั้งทั่วโลกหมด เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งเดียวที่พรรคไทยพร้อมเราจะทำก็คืออะไรครับ ให้ความรู้กับประชาชน ให้ความรู้กับองค์กร แนวคิดก็คือว่าให้ความรู้อย่างทุกทุกวันเนี่ยว่าในในในเราที่จะทำในบริษัทตำบลที่เราจะบอกเนี่ยในตำบลต้องให้ความรู้กับชาวบ้านตัวลูกบ้านตัวเองนะฮะเพื่อนบ้านตัวเองว่าแอปพลิเคชันที่เราไม่รู้จักจริงๆอย่าไปกด เพราะอะไรครับทุกวันนี้เป็นอะไรครับ ข้อมูลของคนไทยนะครับอยู่ในมือของแฮกเกอร์เนี่ยอยู่ในมือของโจรทางด้านดิจิทัลเนี่ยเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ประชากรคนไทยตีซะว่า เจ็ดสิบ ล้านคนเนี่ยนะครับข้อมูลของเราเนี่ยอยู่กับโจรทางดิจิทัลเนี่ยเกิน หกสิบ ล้านคนแล้ว ผมก็อาจจะอยู่ในนั้นด้วยก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการเนี่ยเราจะให้ความรู้กับประชาชน ให้ความรู้กับองค์กรนะครับแล้วสิ่งสำคัญที่สุดคืออะไรครับ ข้อมูลตรงนี้โจรมันได้มาจากไหนครับ โจรดิจิทัลมันได้จากไหน ก็ได้มาจากคนที่มีข้อมูลเก็บข้อมูลของประชาชนคนไทยทั้งทั้งประเทศเนี่ยหน่วยงานแรกคือครับหน่วยงานราชการนะครับธุรกิจที่เกี่ยวกับข้อมูลเยอะๆเนี่ยถามว่าเขาได้มายังไงเห็นไหมฮะเรามี ข้อมูลว่าข้าราชการกระทรวงกรมกรมหนึ่งที่มีข้อมูลเกี่ยวกับนักธุรกิจไทยเนี่ยขายข้อมูลให้กับแฮกเกอร์ได้เดือนละ แปดแสน บาท ตอนนี้ผมไม่รู้ว่าเรื่องมันไปถึงไหนแล้วนะครับผมถือว่าเป็นภัยทางเศรษฐกิจตัวหนึ่งของของคนไทยในเรื่องของแฮกเกอร์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้แหละครับเราจะทำยังไงที่จะป้องกันไม่ให้เกิดการสูญเสียหรือสูญเสียน้อยที่สุด มันมีธุรกิจตัวหนึ่งธุรกิจที่เกิดขึ้นในในโลกนี้ ก็คือธุรกิจที่หาแฮกเกอร์เก่งๆเข้ามาเป็นทีมของเขา นะครับเพื่อที่จะจะทำยังไงฮะเพื่อที่จะหาเงินจากที่ไหนในโลกนี้โดยเฉพาะในอเมริกาเนี่ยสูญเสียเงินไปค่อนข้างจะเยอะนะและประเทศไหนที่เก่งเรื่องของตัวเทคโนโลยีเนี่ยยังเอาไม่อยู่เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยรัฐบาลที่มาปกครองประเทศต้องให้ความรู้ตรงนี้แล้วก็แบงก์ธนาคารสถาบันการเงินหรือหน่วยงานอื่นๆโดยเฉพาะหน่วยงานราชการเนี่ยนะฮะต้องช่วยกันแล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับประเทศไทยเนี่ยเรามีกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลเพราะฉะนั้นกฎหมายตัวนี้มีอยู่แล้วฮะไม่ใช่จะให้ใครก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยโทษมันต้องหนัก และโดยเฉพาะบัญชีบัญชีม้าเนี่ยครับคือรับจ้างเปิดบัญชีเนี่ย ไม่มีโทษอะไรเลยโทษน้อยมากเลยเพราะฉะนั้นเราจะมีวิธีการยังไงบอกว่าคุณจะไม่รู้จักใครหรือใครให้เงินแล้วก็ไปเปิดบัญชี ก็ได้เนี่ยมันต้องไม่ได้ครับมันต้องมีโทษหนักด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นโทษทางแพ่งโทษทางอาญาด้วยครับ เพราะฉะนั้นถ้าพรรคไทยพร้อมเราได้เป็นรัฐบาลเราทำทันทีเลยครับสามทอครับททททำทันทีครับ
ถือเป็นแนวทางการแก้ไขปัญหาที่น่าสนใจนะคะสำหรับปัญหาภัยมิจฉาชีพ Call Center ในทุกวันนี้ ถ้าประชาชนมีสติการล่อลวงก็จะไม่เกิดขึ้นค่ะ